สวัสดีครับ ตอนนี้แมนอยู่ที่เชียงรายแล้วนะครับ ตอนนี้แมนอยู่ที่พระธาตุดอยตุงนะจำคลิปที่แมนไปเที่ยวดอยสะเก็ดเชียงใหม่ได้ไหม ที่แมนบอกว่าอยากมาไหว้พระธาตุประจำปีเกิด ซึ่งที่นี่ก็คือพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีกุลคือพระธาตุดอยตุง เขาบอกว่าถ้าได้มาไหว้พระธาตุประจำปีเกิดของตัวเองนะจะแปลว่า ชีวิตจะดีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ วันนี้แมนก็มีโอกาสได้มาแล้วก็รู้สึกแบบปลื้มปริ่มมาก แล้วบรรยากาศดีมากน่าจะประมาณ 25 องศาได้ อันนี้เดาเอาจากบรรยากาศค่อนข้างเย็นแล้วแบบ วิวก็ดีฟ้าสวยมากวันนี้เปิดกว้างมาเพื่อ ต้อนรับสุบเดชหรือเปล่า แล้วก็แสงดีมากเลยขนาดว่าแบบ หน้าก็เย็นๆนะวันนี้ นี่มาแวะที่ดอยช้างโมกนะครับ บรรยากาศ ดีมากๆ อากาศดีมากๆ feel ดี ให้ดูวิวก่อน แอบดูวิว ได้อะ
กิน
เฮ้ย อร่อยไหม
เนาะ
อร่อย
ดูไม่เหมือนว่าทำเก็บไว้เลยดูเหมือนเพิ่งทำเลย ดูสดอะ
อันนี้น่าจะขายดีเพราะมันเหลือชิ้นสุดท้าย เอ้า เฮ้ยเขาไม่มีโลโก้
คงไม่มีใครก๊อปเราขึ้นมาขนาดเนี้ย
เดี๋ยวโดนถอดแบรนด์นะอย่างเงี้ย โห ดูนะ
ทำไม
เห็นความเอามา
เออแป๊บนึง
คือไฟแม่งโคตรแรงอ่ะดู
ควันน่ะเหรอ
เออฮะ
เออวางก่อนเร็ว งั้นเราคงลงได้ทุกลูกอะ
คิมิโนโตะ คิมิโนโตะ
ต้องปรับแสงแล้วไหมไม่ต้องแล้วเนาะ
ไม่ต้องอะใส่เดี๋ยว
อุ๊ย
มันอร่อยที่บรรยากาศมากกว่า
เราชอบเพลงเรื่องเพลงนี้ลองต้มดูได้ไหม
ใช่ใช่
เขาร้องเพลงแบบประมาณเนี้ยทุกเพลงเลย
ไขมัน สวัสดีเช้าวันที่2นะครับ คืนนี้เมื่อคืนแมนมาพักที่ม่านฟ้าโฮมสเตย์นะครับ ต้องให้ดูบรรยากาศก่อนเลย เป็นไงล่ะ บรรยากาศดีมากนะครับ ที่พักจะไม่มีแอร์แต่เป็นพัดลมหมดเลย แต่บรรยากาศดีมาก ประมาณ 20 องศาได้นะครับ เมื่อวานที่แมนมา แล้วก็เปิดพัดลมเบาๆ คือแบบดีแบบดีมาก แล้วก็เจ้าของนะครับที่ดูแลคือดูแลดีมากนะครับ take care มาพูดคุยคือเป็นกันเองมากๆเลย แล้วก็แนะนำด้วยว่าแบบตรงไหนอันตรายควรจะต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แนะนำที่เที่ยวคือแบบ ประทับใจที่นี่มากๆเลยนะครับ ถ้ามีโอกาส อาจจะมาอีกรอบนึงนะ แล้วคือบรรยากาศแบบตอนนี้ประมาณ7โมงแมนก็เลยจะออกมาดูพระอาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวกินอาหารเช้า เขามีกาแฟดริปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอกาแฟดริปนะดูบรรยากาศก่อน เมื่อเช้าก็แวะที่เชียงของแวะคาเฟ่ เดอลาว แต่ว่าตอนแรกตั้งใจว่า เขาจะมีบริการเซิร์ฟที่แม่น้ำโขง ปรากฏว่า คือ staff มีไม่พอคือเราผิดเองเราไม่ได้นัดไว้ ก็เลยไม่มี staff ก็กลายเป็นว่าแบบโปรแกรมที่จะไปเล่น SUP board อะอดไป ทีนี้ก็เลยมุ่งหน้ามาที่ ถัดไปก็คือภูชี้ฟ้า แต่ว่าก็แวะมาที่ผาดอยตั้งก่อนแล้วก็มาชมวิวนะครับ ซึ่งทางเดินก็ เหนื่อย แต่ว่าก็สวยดี คุ้มค่าที่ขึ้นมาปะ เฮ้ย สวยอยู่นะ
พูดได้ปะ
แต่ก็กลัว
พูดได้ไหมนี่ตรงนี้มีหินกัน เราว่าต้องขึ้นไปอีก แต่ว่ามันก็ควรไปอยู่ดีเพราะมันคือสูงสุดแล้วอะ
หมายถึงเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่เออ ซ้ายหรือขวา
ขึ้น โอ้ย ขึ้นนี่ อันนี้มันดูสวยนะ ขึ้นไปก่อนไหม
สรุปว่า คอยมาไหนอ๋อถ่ายรูป
โคตรสุดอะ ถ้ามีโดรนมาถ่ายด้วยจะสวยมาก ตอนนี้แมนถึงที่พักที่ภูชี้ฟ้าแล้วครับ ชื่อว่า The Nerd ภูชี้ฟ้าประมาณนี้ครับ ราคาไม่แพง มันจะเป็นที่พักโดมนะครับ แบบนี้ จะเป็นโดมแบบนี้ เดี๋ยวแมนหิวอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน แล้วก็ พาไปดูบรรยากาศว่าเป็นไงบ้าง แต่ที่พักบอกเลยว่าดีมาก
ไม่มีคนใช่ไหม
ตอนนี้แมนกลับมาที่พักแล้วครับ ไม่ได้กินหมูกระทะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยกินไปแล้วรอบนึง เลยสั่งข้าวชื่อออยโภชนา ซึ่งเป็นร้านเดียวที่มีอยู่ใน ภูชี้ฟ้ามากินนะครับ นี่คือบรรยากาศ คนอื่นเขาก็จะกินหมูกระทะกัน แต่ที่พักแบบโอเคมากเลย นี่นะฮะ กินข้าวแล้ว ภูชี้ดาว ฉันมาทำอะไรที่นี่ ตอนนี้แม่งกำลังขึ้นไปที่ภูชี้ดาวนะคะทางยากกว่า ภูชี้ฟ้าอีก แต่แบบมันจะมองไม่เห็นหรอกเพราะว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่แมนออกมาตั้งแต่ตี 5และทางก็แบบมายากมากแต่ว่าคุ้มค่าแน่ๆเพราะว่า คือในกล้องมองไม่เห็นแต่ว่าด้วยตาเห็นแล้วว่า มันสูงมาก แล้วก็เห็นวิวแบบดีมากส่องไฟมาทางนี้หน่อยเนี่ย <laughs> ไม่เห็นวิวเนาะ ต้องรอให้เช้ากว่านี้ ใช่เหรอ แต่เราว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นจุดที่สวยแล้วปะ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว แล้วก็มันยังเดินต่อได้อีก มองไม่เห็นเนาะ ในกล้องแม่งไม่เห็นเลย แต่ว่าเห็นแล้วว่ามีพระอาทิตย์แบบกำลังจะเริ่มขึ้น ดูฝั่งนู้น โหมืดกว่าเดิมอีก แม่งกำลังลงจากภูชี้ฟ้าแล้วนะครับแล้วดูมือดิ โอ้ย ความเย็นกำลังดีแต่แบบลมมันแรงมาก แล้วคือแบบคือดูแมนแต่งตัวดิ คือคนอื่นเขาก็จะมีเสื้อหนาวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่เราไม่ได้เตรียมตัวแล้วเราไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้แต่วิวแบบคุ้มค่ามากแต่ทนได้นะถ้าถามแมนยังทนได้อยู่แต่แบบ อันนี้มันข้าวก่ำป่ะเขาเรียกข้าวก่ำเดี๋ยวจะฉีกให้ดูนะครับ เขาบอกว่าแป้งมันจะเหมือนพิซซ่า ไม่รู้ว่าแต่ว่ามันกรอบๆนะ
กินเหมือน กินเหมือนไข่นกกระทาเลยอะ
ใช่เอ้ยไม่มันก็เหมือนข้าวเหนียวเว้ย
ไข่เต่าปะเขาเรียกว่าไข่อะไรนะ
มันเหมือนข้าวเหนียวย่างอะ ไม่มีรสชาติไม่มีรสชาติเลยอ่ะมันจะเป็นแบบว่า ไม่มีรสชาติอะร้อนอย่างเงี้ย เห็นปะ
อืม
ไม่รู้ว่าเฉยๆอะ มาเจอร้านกาแฟเล็กๆนะครับ ร้านน่ารักมากๆ แต่พี่เขาบอกว่าขายไม่ค่อยดี ก็จะมีแค่เมนูร้อน แล้วก็ จะเป็นเมนู standard อย่างเช่นเอสเปรสโซ่ที่เป็นช็อต แล้วก็พวกอเมริกาโน่ แล้วก็กาแฟ drip แค่นี้นะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันน่ามามากๆ แล้วก็ชิลๆ เดี๋ยวแมนพาไปดูบรรยากาศ จริงๆแนะนำนะถ้าใคร อยากมานั่งชิลๆ มันก็ร่มๆอยู่ แล้วก็ข้างหลังมันจะมี เป็นแบบขุนเขาหุบเขาลงไป นั่งดูกงดูไก่ แล้วก็ดูน้องๆเล่น
เสร็จไปแล้วเนี่ยน้ำที่สองเนี่ยมันจะสีจะ soft กว่านี้แล้วก็มันจะรู้สึกหวานกว่านี้ครับ
ตอนนี้แมนลองเข้ามาในสิงห์ปาร์คแล้วก็มาเจอร้านชาไทยนะครับ เดี๋ยวจะมาชิมว่ารสชาติเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็ได้ชาไทยมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าของเขาเด็ดจริงหรือเปล่า เราจะแกะแล้วนะ ก็ราคา 70 ป่ะ 70 บาทนะครับ สั่งหวานน้อยมา รูปลักษณ์ก็คือจะเป็นเหมือนแบบพวกชาไข่มุก แล้วสีอ่ะคล้ายชาซีลอน ก็คือจริงๆ ถ้าเป็นชาใต้ เขาก็จะเป็นสีนี้เหมือนชาซีลอน คือเขาเรียกว่าไง คนใต้เนี่ยเขาเรียกชาซีลอนว่าชาเย็นนะครับ ก็เลย อ่ะ เดี๋ยวลองดู นี่นะครับ เดี๋ยวจะชิมคำแรกนะครับ ซูม feeling หน่อย ซูม feeling หน่อย ก็ ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะครับ แบบ มีเสน่ห์เป็นของตัวเอง แบบสไตล์นมๆ ค่าทัวร์รถ 150 บาทต่อคนนะครับ ก็จะขึ้นรถแบบนี้ไป แล้วก็ คนอื่น เขาก็จะแวะ สวนดอกไม้สวยๆกัน หรือไม่ก็ไปชิมชาตรงนู้น หรือก็ไปต่อส่วนเรา มาถ่ายกับรถแทรกเตอร์ครับ เดี๋ยวเรากำลังจะมาชิมชานะครับ ไม่รู้ว่าตรงไหนเหมือนกัน
ดอกไม้นะคะ ใส่ลงไปในตัวซองที่ลูกค้าถือได้2ชนิด
เชิญได้เลย
ชนิดละ1ช้อนนะคะ ทางด้านนู้นเลยค่ะ
โอเคครับ เลือกอะไรนะ
เลือกสมุนไพร
เลือกสมุนไพรเองได้2อย่าง
ได้สองอย่าง
ก็จับคู่เอาเอง มันจะมี ตะไคร้อะ ตะไคร้คาโมไมล์เก๊กฮวย มะตูม มะลิกุหลาบ ใบเตยสะระแหน่ ตอนนี้ก็ครบ3นาทีแล้วนะครับ อันนี้ของแมนคือแมนเริ่มมาแรกก่อนเป็นแดงอัดสำ ใบเตยมะลิ ถ้าเรื่องกลิ่นก็ ค่อนข้าง หอมก็คือมันเป็นแนวสมุนไพรไม่ได้เป็นแนวแบบว่ากินอ้วนๆนะ ก็หอมๆ กลิ่นพวก มะลิใบเตยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วก็มีแต่กลิ่นแบบชาแดง แล้วก็ นี้เป็นชาเขียวทำไมมันขุ่นๆวะ มันมีมะนาว อันนี้คือชาเขียวเซนกะมีมะนาวแล้วก็มี คาโมไมล์อันนี้ ขอน้ำตาล แนวสดชื่นสดชื่นนะ เย่ น้องไม่ได้อาบน้ำเลย
แงะ อีหญิงไม่ให้กูกินเลย สงสารม้าลายอะ
น้องคือกระต่ายยักษ์วันนี้น้องแมนจะมาให้อาหารเพื่อนๆเฮ้ยเฮ้ย น่ารักไหม ไปแล้วครับอ่ะเฮ้ยเฮียฉลาดว่ะ อ่ะเดี๋ยวเราดู เย้เค
เนี่ยได้
น้องทำอะไร
มาไม้บุ๊บป่าเหรอ ใช่แซวเล่น
เอาน้องก็กินอันนี้ได้นี่หว่า หมดแล้ว เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมันมีแต่พวก ร้านห้าง ตอนนี้แมนขึ้นมาที่ปางขอนนะครับ เพื่อที่จะมาชิมกาแฟแล้วก็มาหาเมล็ดกาแฟที่ เขาว่าดังกันที่นี่ แล้วก็ด้วยความที่ฝนตกเนาะ ก็กลายเป็นว่าหมอกเยอะมาก แล้วก็สวยนะ ก็ค่อนข้างชอบเลยแหละ ดวงแปลกๆนิดนึง เพราะว่าไฟดับ <laughs> ไฟดับก็เลยมีแต่กาแฟดริปให้กินเป็นอเมริกาโน่นะครับ ก็ โอเคอยู่แหละ ก็ตั้งใจมาชิมตัวกาแฟอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวว่าจะแวะคาเฟ่หลายๆร้านในนี้ ซึ่งแบบธรรมชาติมันยังเป็นธรรมชาติอยู่ มันยังเป็นหมู่บ้านไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวอะไร แต่มีที่พักนะครับ เสียดายมากๆ จริงๆเมื่อวานนะแมนควรจะมาพักที่นี่เนาะ เพิ่งมาคิดได้ว่าแบบเราน่าจะขึ้นมาดู ไหนๆก็มาเชียงรายแล้ว แล้วเขาก็เด่นกาแฟ เราน่าจะขึ้นมาแบบดูกาแฟ ดูเมล็ดกาแฟนิดนึง ในเมื่อเราเองก็แบบ เปิดร้านกาแฟอยู่เนาะ เดี๋ยวไปชิมกาแฟก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกินข้าวด้วย เพราะเขามีข้าวขายเหมือนกัน แมนมาที่ร้าน อาข่า ร้านกาแฟอาข่า อะไรประมาณเนี้ย อาข่าคอฟฟี่ อาข่า คาเฟ่ นั่นแหละ กาแฟดริปคั่วกลางนะครับ เสิร์ฟคู่กับชา เลือดมังกร แล้วก็จะมีน้ำผึ้ง น้ำผึ้งดอกกาแฟ กินวิธีการกินกินเป็นแก้วเป๊กแบบนี้ บ่ใช่การกิน ยกสดเด้อ เขาก็รู้ตัวเนาะ ขอบคุณที่หาเราเจอ
ไหน การสำรวจย่อย
จริงๆมันน่าลงนะเว้ย น่ารักดีออก ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆอ่ะ มันสวยมาก รู้งี้มาพักดีกว่า คือไม่ได้ดูรีวิวมาก่อนเลย ทุกคน ตรงนู้นก็จะมีร้านกาแฟนะครับ ตรงเมื่อกี้ให้เก็บกาแฟได้ ตรงนี้ก็มีที่พักสวยอะ น่ามาพักอะ ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสต้องมา Coffee Bar หมอกสวยอะ ที่พักก็สวยเนาะ
สวัสดีแล้วก็
โอ้แม่เจ้า แม่เจ้า ทำไมกูไม่รู้จักที่นี่ก่อน แล้วคือมีไร่กาแฟเป็นสิ่งที่เราอยากมา เป็นทริปตั้งแต่แรก อูเมเจ้า
ตอนนี้จะมีโยนะคะดังโงะแล้วก็จะมีมาดู